ครับผู้ชาวบ้าน มื้ออื่นสิมาเลี้ยงควายได้บ่ล่ะลุงเขาว่ามรสุมเขา ฝนสิตกแห้งครับ สิมาลงมาได้บ่ล่ะ <laughs> เขาว่าแห้งแห้งครับ ครับมันมีเขามีน้ำในหน้าแน่นอนลุงเนาะแห้งจังว่า ครับ แม่นอยู่ดอกลุง สวัสดีครับพี่น้อง คนหาปลาราศีครับ มื้อนี้ก็ได้เบ็ดใหม่มาครับพ่อเพิ่นเหลาให้ครับเป็นเบ็ดอ่าเมตรหนึ่งเนาะครับเอาไว้ใส่ในหน้าเขา เบ็ดตัวเก่ามันเป็นเบ็ดเมตรสามสิบครับเบ็ดยาวเอาไว้ใส่ น้ำแกงเอาไว้ใส่หม่องใดน้ำลึกๆแน่เนาะครับ มื้อนี้ผมก็ได้เหยื่อมาเป็น ขี้เดือนน้อยขี้เดือนใหญ่ปนกันนะครับใส่เดือนน้อยใส่เดือนใหญ่แล้วก็ นี่ครับพ่อเพิ่น ปะกระสั่งให้นะครับหนูกัดครับเอาค้างหนูไว้หนูกัดขาดทะลุออกไปเลยครับพ่อมันก็ซ่อมให้ใหม่ครับ ครับมื้อนี้ผมก็มาอยู่แถวกุดน้ำใสคือเก่านะครับ มาอยู่กุดน้ำใสคือเก่าก็ น้ำ ก็คิดว่าพ่อสิมีป่าครับฝนตกแห้งว่าหันป่าน่าสิขึ้นมานะครับ ผมก็จะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดเบ็ดก็นี่ครับห้าสิบหลัง แล้วก็มาพักอยู่นี่ครับเถียงเอยแขกนะครับก็ได้หลบฝนหาฝนตกเพราะว่า เขาบอกว่า พายุสีเขานะครับเป็นมรสุมครับบ่น่าที่แม่นพายุเป็นมรสุมครับ ครับ นี่ครับพี่น้องฟ้าครึ้มมาแล้วครับ คุณครับหม่องผมที่ใส่ก็เป็น คุณแล้วครับกุดน้ำใสแล้วก็ได้มี น้ำขามมานะครับเป็นหยังผมคือบ่ใส่เบ็ด ในหน้าบ้านเนาะครับผมคือมาใส่หน้าถ้ำเหตุผลคือหน้าบ้านน้ำบ่มีครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือชาวบ้านเพิ่น นะครับชาวบ้านเพิ่น ขายสระขายหยังนะครับมีหมู่บ้านหนึ่งเพิ่นซื้อสระสูบสระนะครับพันป่าพันหยังก็บ่เหลือนะครับ ป่าในหน้าแถบบ่มีเลยครับหายากหากินยากครับ เนี่ยครับ ครับเถียงหน้าเพิ่น ก็สิได้อาศัยอยู่นี่แหละครับหลบฝนหลบหยังนะครับเนาะ นี่ครับ ออกไปพี่ก็จะเป็นหน้าแซงนะครับ เป็นกุดหน้าแซงทะลุไปป่าเนี่ยเป็นป่าเห็ดครับป่าชุมชน ครับเดี๋ยวผมผมสิพาพี่น้องไป ซักเบ็ดไว้นะครับเดี๋ยวคอยมาเสียบเหยื่อ ตอนนี้ก็เวลา บ่าย สี่ครึ่งครับเดี๋ยวไปซักเบ็ดไว้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจังมาเสียบเหยื่อมาหลุนมาเฮ็ดกับข้าวกินน้ำกันเนาะครับเนาะเดี๋ยว ไปเสียบเบ็ดกันครับพี่น้อง อากาศดีครับ ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ได้มาหอดไม้แล้วเนาะครับแล้วเนาะครับ ย่างลุยปลามาครับนะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเสียบเบ็ดไปก่อนเนาะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาเสียบเนี่ยทีหลัง อยู่นี่ก็นี่แหละครับก็ยังว่าไม้ คุณครับน้องไกลๆเป็นกุดน้ำใสครับกุดน้ำใสนี่ ที่กว้างใหญ่นะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ ซักเบ็ดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจังสิมาเสียบเหยื่อ แล้วก็เดี๋ยว สิพาพี่น้องมาลุ้นนำกันนะครับว่าสิหมานบ่ นี่ครับข้างหน้าที่เราเห็นคือ นี่ครับกุดน้ำใสนะครับมันสิยาวอ้อมไปพุ่นครับ พูนครับทางพุ่นก็จะเป็นทางบ้านหนองอึงนะครับทางใหญ่บ้านหนองอึงรถแล่นอยู่ไกลๆพุ่นละครับ นี่ครับบวก ผมคิดว่าปลานาสิขึ้นมาแล้วนะครับเพราะน้ำหลายแล้วนะครับฝนตก มาใส่หลายเถื่อละหน้าถ้ำเฮา ครับเดี๋ยวพาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมายามน้ำกันเนาะครับเนาะแล้วสิเฮ็ดได้ว่าสิได้มีป่าเฮ็ดเมนู ให้พี่น้องได้รับชมบ่เนาะครับ ครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็เสียบเหยื่อเรียบร้อยนะครับ ก็ ท้องฟ้าฟ้าห้องฟ้าครึ้มฟังผุนนะครับฟังผุน ห้องแห้งครับเป็นตาย้านพร้อม ตอนนี้ก็เวลา อ่าหกโมงครึ่งนะครับ เสียบเหยื่อเพิ่งแล้วครับ ปลาก็บ่อนดีครับปลาขึ้นมาแล้วครับปลาบ่อนดีแต่บ่ฮู้ว่าสิกินเหยื่อบ่บ่อนเพราะว่า หาวฟ้าหาวฝนบ่บ่ฮู้นะครับ เบ็ดพวกเอามาก็สั่นโพดนะครับ สั่นแห้งเม็ดหนึ่งบ่คิดว่าน้ำเสียหลายปานนี้นะครับ ก่อนนี้ครับก็มานอนอยู่นี่ผู้เดียวครับคือเก่า มานอนหน้านอนเนี่ยก็เอาพัดลมดีซี่มาครับเพราะว่าอากาศมันร้อนมันเอานะครับเนาะ ถ้าบ่ออกมาก็ นอนบ่ได้เลยครับ ก็พอดีหมู่ผมนะครับแวะมาเล่นน้ำอาเข้าครับอาเข้าเพิ่นแวะมาเล่นเพิ่นแวะมาใส่ เบ็ดล่ะครับใส่เหยื่อปูหม่องที่ผมได้ปลาดุกหลายๆครับ เพิ่นว่าปลาคอเพิ่นว่าปลาคอขึ้นหลายนะครับเพิ่นก็มาสอนเหยื่อนำเพิ่นก็มาสอนเหยื่อเพิ่นเสียบเหยื่อแล้วล่ะครับแต่เพิ่นก็กลับเพิ่นว่าเพิ่นสิลงมาอีกมาหาหอยนะครับหาหอยเชอรี่ต้มไปส่ง อ่าแม่ค้าส้มตำนะครับเพราะว่าหอยเชอรี่นี่เฮ็ดตำปลาตำหยังแซ่บนะครับเพิ่นก็หาหอยทุกมื้อครับหาหอยเชอรี่มาเพื่อส่งให้ แม่ค้าส้มตำครับ เดี๋ยว จังมาลุ้นกันนะครับ พี่น้อง จังมาลุ้นกัน เพราะว่า เดี๋ยวถ่ายมันค่ำก่อนประมาณสักสองทุ่มครับพอดียามเบ็ด ผมคิดว่านาสิมีโต ได้เมนูนะครับนาสีเซตบกองดองคือเก่าครับเพราะว่าเซตบกองดองครับ ได้หน่อยได้หลายก็ธรรมดานะครับ หาอยู่หากิน แบบวิถีผู้เฒ่าผู้แก่เฮาเนาะครับเนาะนอนไห้นอนหน้าใส่เบ็ด ครับ เดี๋ยวถ้ารับชมกันนะครับ ตอนยามเบ็ดว่าสิหมานบ่ครับ จะได้มีเมนูให้ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบ่ครับ ครับ จูอ้ามีความสุขมากครับ ได้ลงกระมัง <laughs> ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดแล้วเนาะครับรอบแรก ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่สองทุ่มแล้วครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ จูอามานำครับ ผมไปตามมาสงสารนะครับ สงสารเพิ่น เพิ่นเคยมาทงเพิ่นอยู่บ่ได้เพิ่นไปนอนแซ่กะละมังเขาตรงน้ำไว้นะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปลุ้นน้ำกันนะครับเนาะ ว่าสีหมานบ่หมานนะครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกัน มาครับมาซีโตนะครับ มาอ่านอ้วนชูอา ครับผมแล้วก็ ล่วงเขานะครับไปครับไปลุ้นน้ำกันครับ ครับพี่น้องอย่ามาสามหลังครับเนี่ยหล่อน พอดีผมบอกให้น้องมาเฝ้าของให้อยู่เถียงนะครับ พอดี เออง่ายๆบ้านผมน่ะ โจรขโมยหลายนะครับ พอได้รักยังได้เขาก็รักนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยาเสพติดระบาดนะครับเนาะต้องเข้าใจกัน ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปรุ่น หลังต่อไปครับ ครับพี่น้องยามมาได้ยี่สิบหลังแล้วครับยี่สิบกว่าหลังแล้ว เหยื่อหล่อนเมดเลยครับ แต่ว่าอีกหลังหนึ่งมีปลาดุกบักใหญ่นะครับ มาเฝ้าแต่เหยื่อหล่อนก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปรุ่นน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้อง มีแต่บักหอยครับกินเบ็ดไป เหยื่อหล่อนเมดเลยครับพี่ครับบักหอย อู้หลายครับเดี๋ยวบักหอยเนี่ยครับเป็นเมนู ครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับเหลือบ่จักหลังแล้ว ครับพี่น้องหลายบ่หลายมาเบิ่งครับ มองเบ็ดหลังเดียวนี่ครับ โอ้ย นี่เราบอกคิดให้เหยื่อหล่อนครับพี่น้อง ครับสงสัยได้ๆเมนูตัวนี้แล้วมั้งครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับเหลือเบ็ดบ่หลายแล้วครับ ครับพี่น้อง ยามจนเบ็ดใกล้สิหมดนะครับ หลังจากมีแต่หอยกับหอยครับ หอยลายแห้งพี่น้องบัวลุ้นน้ำกันปลายัง อู้เข็งไง อู้ใหญ่แห้ง เข็งเทา อู้ยพี่น้อง อู้ใหญ่ครับ มึงครับผมว่าได้เข็งสิพี่ อุ้ยเกือบ สามสี่นิ้วเลยครับพี่น้อง เปิด ครับพี่น้องมาแล้วครับแต้มสองอู้ปลาดุกปลาดุกพี่น้องอู้ยมาแล้ว นี่ครับ พี่น้องปลาดุก อุ้ยมาแล้วครับ มาแล้วเซตบกองดองครับแต้มสองแล้วครับ มา เห็นมีเมนู ครับตอนนี้ดังไฟนะครับดังไฟทานี่ครับ ต้มหอยนะครับปลากระไดมาสามโตครับ หอยหลายแห้งครับพี่น้องปีนี้โอ้ยหลายคักหลายแน่ เดี๋ยวถามมารุ่นกันอีกนะครับเนาะรุ่นรอบ สองนะครับถ้าได้เพิ่มก็ พอเสียฝนลิ้นแล้วครับ พี่น้องฝนลิ้นแล้วบ่ฮู้ว่าสิได้ ทายตอนยามเบ็ดได้บ่เนาะครับพอฝนลิ้นครับ ครับพี่น้องตอนนี้ฝนก็ หยุดตกแล้วเนาะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปยามเบ็ดน้ำกันนะครับรอบสอง รอบแรกเนี่ยมีแต่บักหอยอาญะเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยบักหอยหลายเนี่ย หลายคักหลายแน่นะครับพี่พี่น้องบักหอย ครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับรอบสองว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเฮ็ดเมนู กินข้าวกินน้ำกันนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ย่างลุยอยู่เนาะครับ ฝนลิ่นฝนตกเพิ่งหยุดว่าหันนี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปลุ้นน้ำกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดเมนูกินตอนนี้ต้มบักหอยครับ อู้พี่น้องเอาแล้ว ครับพี่น้อง หลังแหลกมาแล้วเนาะครับ ดึงแห้งครับดึงกันจมเบ็ดขั้นสั่น เปิดตัวยังไงเนาะ อู้ อุ้ยขาด นี่ใส่ละ อู้อยู่มาเนาะ พี่น้อง เกี่ยวขึ้นปลา อยู่บ่ล่ะ โอ้ย บ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ยเนาะเอียนครับผมว่าคิดว่าเอียน ครับพี่น้องหลังนี้มีอาการนะครับ ป่ายังไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้ยป่ายังโอ้ยดุกดุกดุกมาพี่น้องพี่น้องดุกมาแล้วโอ้ยเอ้ย นึกว่าแต่สิกินแต่หอยเลยพี่น้อง อือพี่น้องครับ มาแล้วครับ ดุกอุยครับ มีเมนูนะครับพี่น้องโอ้ย นึกว่าแต่กระสั่งพอสิบประมาณแล้วพอสอมให้ ครับมาแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังนี้มีอาการนะครับป่ายังโอ้ยปลาคอพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยนึกว่าแต่เฝ้าได้กินแต่บักหอยพี่น้องเอ้ย มาแล้วปลาคอพี่ครับ ใส่สวยครับพี่น้อง กดก่อนครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ต้มปลาอยู่เนาะครับ ปลาก็ถือว่า พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องพอได้เฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่แต่ว่า ความหมานอาจสิน้อยนะครับ บ่ค่อยได้เซ็ตบ่กองดองนะครับหอยหลายแฮงครับพี่น้อง หอยหลายอีหลีครับ ตอนนี้ก็กำลังต้มปลาอยู่เนาะครับพี่น้องเดี๋ยว หาให้มัน เดือดมันหยังนะครับเดี๋ยว สิพาพี่น้องมากินข้าวเหมือนกันนะครับ นี่ครับพี่น้องเมนูต้มปลาเฮา เดี๋ยวทาน้ำเดือดนะครับอันนี้หอยครับหลายแห้งพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นที่ได้เอา ไปเฮ็ดลาบนะครับ ลาบหอยนี่ครับต้มไว้ ต้มไว้ก็ได้หลายเดี๋ยว จิ้มน้ำจิ้มแจ่วกินทาต้มปลาไปกันเนาะครับพี่น้อง นี่ครับน้ำจิ้มแจ่ว ครับนี่ครับตอนนี้ก็กางเต็นท์กางหยังไว้เรียบร้อยนะพี่น้องเดี๋ยวทารุ่นกันมื้ออื่น ครับเพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนสุดแล้วเนาะครับ ถามรุ่นกันมื้ออื่นเช้าว่าสิหมานบ่ ครับพี่น้องเดี๋ยว มากินข้าวนำกันเนาะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ต้มปลาเขาก็เดือดสุกนะครับ ก็ ปลาทั้งหมดก็ต้มหลายครับ บ่เพื่ออภัยนะครับพี่ครับ ลูกน้องวันนี้มาสี่โตครับพี่น้อง นี่ครับ มาครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะครับ มาแล้วครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับเดี๋ยวตักต้มปลาครับ ได้พ่ออยู่พ่อกินนะพี่น้อง ถ้ารุ่นกันมื้ออื่นเช้าครับ นี่ก็ ต้มหลายครับพี่น้อง ครับปลาคอเขา ปลาคอปลาดุกนะครับ ปลา ปลาเหลือนี่ก็ให้ลูกน้องคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ยแต่แซ่บครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกินข้าว นี่ครับพี่น้อง โอ้ย บ่คิดว่าลูกน้องสิลงมาหลายนะครับแต่ว่าเพิ่นก็กินข้าวนะครับบางช่วงหกโมงแลงว่าหั่นนะครับ ก็ขี่รถไปเอา บักนาวมานะครับลืม ให้น้องมันเฝ้าให้นะครับถ้าบ่เฝ้าบ่ได้ครับ ขโมยหลายโจรหลายครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออแซ่บครับแซ่บแน่ เบิ่งครับ นะครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวกันโอ้แซ่บ อยู่ผู้เดียวครับมื้อนี้ น้องเขากลับไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจังมาลุ้นนำกัน มื้อนี้ก็ได้พออยู่พอกินครับพี่น้องเพราะว่าหอยหลายแห้งครับแต่ก็ฝนก็ตกนำ บ่ฮู้ว่ามันเกี่ยวกับสภาพอากาศบ่ครับ เกี่ยวกับสภาพภาพอากาศว่า ฝนตกปลาจะหาหม่องขึ้นนะครับ กินก็กินอยู่พุ่นนะครับหน้าสูงๆหมดเลยครับ ครับพี่น้องกินข้าวกันต่อครับ เนื้อปลาหวานครับครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ โอ้ยเปื่อยครับเปื่อยแน่ แซ่บครับ เนี่ยครับพี่น้องกินข้าวทงข้าวทาแซ่บเลยครับ แซ่บแห้งเลย ผมมากินจังซี่ครับมีความสุขดีครับ ยุ่งหลายแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็กินข้าวแล้วนะครับต้มปลาที่เหลือก็ให้ลูกน้องสี่โตครับนี่ครับ ล่วงเขาชื่อว่า แต่ก็อ้วนแล้วอ่านนะครับ เพิ่นก็กินข้าวมาแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเฮา ต้มปลาเพื่อเพิ่นอีกเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปให้ ข้าวลูกน้องกันครับ มา เออโอ้ยหัวต่ำเถียงครับ เอาแล้ว เอาแบ่งกันลูกแบ่งกัน มาเร็ว จูอ้าเอานี่บ่ หวานนะลูก เอาล่วงเขา ล่วงเขามานี่เร็ว มามา ล่วงเขา นี่ครับให้ลูก มาวัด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  วัดเอานี่นะลูก โอ้ยบ่มีแนวห้องให้ลูกเลยห้อนนะลูก นี่ครับพี่น้องเพิ่นกินข้าวแล้ว ครับ จูอานี่ตะกาตะกามกินลูกอ่ะ ข้าตะไคร้กินให้หมดได้ลูกนะครับอ่านเรากินอยู่ นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวมาสรุปยอดเนาะครับเนาะ ก็ เฮ็ดกินหลายกันครับ ได้หลายแต่หอยนะครับเนาะ ครับฝันดีครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นะครับ ฝนเริ่มตกเริ่มลิ่นมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมตื่นเพราะยัง ปลาดุกเต้นออกครับพี่น้องหมาเห่า ทีแรกก็แนมหาอยู่ว่าโตมันอยู่ไสครับ มัน ขี้ดินไป ดำปื้อๆครับแนมบ่เห็นครับ ถ้าหมาบ่เห่าก็คงสิบ่ได้แล้วครับ หมาไปพอพอดีนะครับ มันก็ไต่ไปไกลแล้วครับ ครับ โอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องใส่เบ็ดเนาะครับพอได้อยู่ได้กิน ก็พอได้ปลาเมื่อกลับบ้านนะครับไปป่นสี่ห้าโตนะครับ บักหอยหลายครับพี่น้อง โอ้ยผมว่าหยุ่มอ่า หยุมเบ็ดนี่แม่นสิบกว่าหน่วยไปแล้วครับอ้อมเบ็ดเต็มเลยครับผมเก็บมาได้เป็นสิเป็นห้าหกโลบ่ครับ ส่วนหนึ่งก็ต้มไว้นะครับเดี๋ยวไปแกะไปเอาไว้ไปลาบ ไปก้อยบักหอยกินนะครับเนาะ เดี๋ยวถามมาลุ้นกันนะครับยามเช้า ว่าเฮาสิหมานบ่ครับ ว่าเบิ่งแล้วน่าสิ ได้มาเพิ่มจักตัวสองตัวยังดีเนาะพี่น้องก่อนกลับ เมื่อเฮือนเฮาเนาะครับพอได้เฮ็ดเมนูครับ พอได้ป่นได้หยังสู่ครอบครัวกินนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวถาลุ้นนำกัน ตอนเช้าครับตอนนี้ฝนรินครับ ครับ ครับพี่น้องมาสรุปผลงานรอบเช้าเขาเนาะครับ รอบเช้านี่ติดเลี่ยงหลังเลยครับพี่น้อง บอกหอยล้วนๆ <laughs> บอกหอยกินเบ็ด ติดเลี่ยงหลังเมิดเลยครับ ปลาบ่ถือจักโตนะครับรอบเช้า ผมก็ได้ฝนตกแห้งครับพี่น้อง ตกวังตีสี่ครึ่งนะครับผมเอาฉมวกไปนำครับ กู้เบ็ดแล้วผมก็ย่างแท่งปลาก็ได้มาเพิ่มห้าหกโตครับพี่น้อง ก่อนนี้ครับ ก็ได้มาเพิ่ม พอควรเลยครับ ถ้าผู้ใด มาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้นำแน่นะครับเด้อ เพื่อให้ผมมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ ก็ถือว่าหมานนะครับ ได้บ่หลายแต่ก็ถือว่าหมานพอได้เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดเมนูให้พี่น้องสู่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ได้เบิ่งได้ชม ครับผลงานนี่ก็ พอได้ครับพอได้ ปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาคอปลาดุกนะครับเนาะปลาผมว่ามันน่าเสียหาว ฝนนะครับมันก็เลยบ่ค่อยกินเหยื่อนะครับแต่บักหอยนี่หลายแท้ครับผู้ใดอยาก เมาเมาเลยครับ รถกระบะก็ขนไปเลยครับบักหอย ครับ เดี๋ยวฝากภาพบรรยากาศ ฝนตกนะครับอยู่เถียงหน้านะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา พอได้อยู่ได้กินครับ นี่ครับบรรยากาศ ฝนตกครับ ตกอย่างแห้งพร้อม